ไปวัดได้ค่ะเทามากตอนเช้าเข้าวัดตอนเย็นเทาบางคนนี่โอ้โหเป็นชั่วโมงก็ไม่เสร็จ
ประเทศไหนที่ทำงานง่ายหน่อยครับ
ง่ายสุดเขาเสร็จง่ายอะค่ะ
อ๋อรวดเร็วมาก
รวดเร็ว
เราทำงานน้อย
ใช่ค่ะ
ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์อยากคุยอย่างเดียวมีบ้างไหม
มีค่ะลูกค้าบางคนก็แค่ดมดมเท้าเราแล้วเขาจะทำของเขาเองเขาชอบแบบนั้นเขาชอบจินตนาการแบบนั้นเขาชอบแค่เขาต้องการแค่กลิ่น
คำว่ากะหรี่เนี่ยคิดยังไงกับคำนี้รู้สึกอะไรกับมันไหมหรือว่า เรื่องแปลกหน้าในวันนี้นะครับเรามากันที่พัทยานะครับแล้วก็เป็นเทปพิเศษนิดหนึ่งเพราะว่ารอบนี้เรานัดคนแปลกหน้าของเรามาคุยครับผมซึ่งก็เป็นคนแปลกหน้าจริงๆนะผมไม่เคยเจอเธอแต่ที่ต้องนัดเพราะว่าเป็นคนพิเศษที่จะพาเราเข้าไปสู่วงการที่ทุกคนรู้ว่ามีแต่หลายคนไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง วงการ Sex Worker นะครับผมที่พัทยานี้เป็นหนึ่งในอาชีพหลักเลยเป็นอุตสาหกรรมหลักเลยของเมืองแห่งนี้และ Sex Worker คนนี้เนี่ยตกลงจะให้สัมภาษณ์กับเราแบบปิดหน้านะครับเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวการทำงานชีวิตและที่สำคัญ <laughs> เขาจะมารีวิวฮัมของผู้ชายทั่วโลกที่เขาได้เจอกันมาเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วนานาชาติเนี่ยชายไทยเราอยู่ตรงไหนฮะ <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับ พี่นิชานะครับ
ค่ะ
พี่นิชาอยู่ในวงการมานานเท่าไหร่แล้ว
วงการทำงานนี่ใช่ไหมคะก็ประมาณ4-5 ปีอะค่ะ
อืม เรียกได้เลยไหมว่าเราเป็น Sex Worker เรียกอย่างนั้นไหม
เรียกได้ค่ะ
โอเคครับ แล้วเข้ามาได้ยังไงก่อนหน้านี้ทำงานอะไรครับ
ก่อนหน้านี้เป็นทำงานโรงงานอยู่ที่สมุทรปราการเข้ามาได้ยังไงล่ะคะก็ มีเพื่อนเปิดร้านที่นี่ก็เลย ชวนมาก็เลยมาด้วยเพราะช่วงนั้นก็ที่มาเพราะว่า น้องสาวเนี่ยไปโดนหลอกเรื่อง แชร์ลูกโซ่
อ่า
ก็เลยต้องหาเงินมาใช้หนี้
อ๋อร้อนเงิน
ใช่ค่ะร้อน
แปลว่าถ้าน้องสาวไม่เป็นหนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนไหมจากสาว
ไม่ค่ะ
เลอตอนเป็นสาวโรงงานไม่ได้ทุกข์อะไรใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะที่มาเพราะว่า ร้อนเงินก้อนเนี้ย เพราะน้องสาว
เพื่อครอบครัวเลย
ใช่ค่ะมาครั้งแรกจะไปที่บาร์ก่อน ก็คือแบบเราคิดว่าอ๋อยังไงก็ไม่มีทางเลือกแล้ว
ไม่มีใครบังคับ
ไม่มีค่ะ
จำได้ไหมรับแขกวันแรกคืนแรกเลย มันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ก็รู้สึกแบบไม่ค่อยดีแต่ว่าเราต้องทำอ่ะเรามีทางเลือกเดียวคือต้องทำมันเป็นทางเดียวที่เราสามารถหาเงินง่ายสุด
รายได้ตอนเป็นสาวโรงงานเท่าไหร่แล้วพอมาทำตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับ
ก็รวม OT อะไรก็ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 เพราะว่าเราทำงานทุกวันเราจะทำ OT ทุกวัน
ถ้าตัวคนเดียวก็เยอะพอสมควร
เยอะค่ะ
แล้วพอมาทำตรงนี้เนี่ยบอกได้ไหมครับว่าเพิ่มเป็นเท่าไหร่
แรกๆเลยนะคะ ช่วงนั้นเศรษฐกิจก็ดีก็
อันนี้คือก่อนโควิดนิดหนึ่ง
5-6 หมื่น ก่อนโควิดนิดนึงค่ะ
5-6 หมื่น
5-6 หมื่นขั้นต่ำอะค่ะ
ประมาณ 2-3 เท่าเป็นอย่างน้อย
ใช่ค่ะ
แล้วเป้าหมายเดียวคือใช้หนี้เลย
ใช้หนี้เลยค่ะ
แล้วตอนนี้ใช้หนี้หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
โหดีใจด้วย
หมดแล้วตอนนี้ก็สร้างบ้านอะไรทุกอย่างหมดแล้ว ซื้อที่อะไรเงี้ยมีทุกอย่างแล้ว
ด้วยเงินจากตรงนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ที่นี่ Sex Worker เยอะมาก
เยอะค่ะ ประมาณ 90%
ของ 90% ของอะไร
ของพัทยาเลยนะคะ ก็จะมีอะไรนะบาร์เบียร์ร้านนวด บางคนก็จับแขกที่ ชายหาด
คือไปยืนอยู่ตามถนนเลย
ใช่ค่ะ
บาร์เบียร์กับร้านนวดต่างกันยังไงครับ
มันจะมีร้านนวดธรรมดากับร้านนวดพิเศษ
นวดธรรมดาก็คือนวดแผนโบราณกดเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ ถ้านวดพิเศษก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาด้วย
โอเคแล้วนั่นคือเขารับแขกแบบมีเพศสัมพันธ์เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าร้านนวดเหล่านั้น
แล้วแต่บางร้านค่ะ บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มี
ซึ่งร้านเหล่านั้นก็ไม่ใช่อาบอบนวด
ไม่ใช่ค่ะ
อาบอบนวดก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ส่วนมากบาร์เบียร์จะไปกับลูกค้าแล้วก็ดื่มกับลูกค้า บางทีก็จะมีช็อต
คือเปอร์เซ็นต์จาก drink อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค รายได้ก็จะมีที่มาต่างกันไป
ใช่
ส่วนตามท้องถนนก็เรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์ได้ไหม
ได้ค่ะ
เขาก็ไปตกลงดีลกันเอง
ใช่ บางคนเดินเดินอยู่ก็ฝรั่งก็จะมาถามอะไรเงี้ย
เหมือนฝรั่งชื่อเสียงเรื่องนี้มันดังมากเลยนะพัทยา
ใช่ใช่ค่ะ
บอกว่าเป็นคนต่างชาติมาพัทยาก็คือรู้เลย
ใช่
โอเค แล้วเราอยู่ตรงไหนเราทำงานประเภทไหน
อยู่ร้านนวดค่ะ
ร้านนวดซึ่งร้านนวดนี่ต้องกินแอลกอฮอล์ต้อง drink กับลูกค้าไหมหรือว่าเรานวดเฉย
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ดิ้งไม่ดื่มกับลูกค้าไม่นั่งด้วย
ๆโอเค
แค่คุยดีลงานกันถ้าเขาจะมานวดก็มาถ้าไม่มาก็เราก็จะไม่คุยด้วยค่ะ
นวดนี่คือมีเพศสัมพันธ์เลยไหมหรือว่านวดคือนวดเฉยๆครับ
บางครั้งก็มีค่ะ บางครั้งก็มือแค่เนี้ย
แล้วตอนเรารับงานนี่รับที่ร้านหรือว่าเรามีที่ของเราเองหรือยังไง
อ๋อที่ร้านค่ะส่วนมากจะที่ร้านจะไม่ค่อยออกไปข้างนอก
ไม่ว่าจะเป็นนวดหรือมีเพศสัมพันธ์ก็จะอยู่ที่ร้านหมด
ใช่ค่ะ
ร้านนวดแบบนี้เนี่ยมองหน้าร้านดูรู้ทันทีเลยไหมครับผม
ถ้าคนพัทยาหรือว่าที่มาเที่ยวเขาจะรู้ถ้าต่างชาติจะรู้อะค่ะ
มันจะมีป้ายอะไรหรือมีสัญลักษณ์อะไร
อ๋อไม่มีค่ะ
คือเป็นมัสซาจปกติเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาดูจากอะไร เขารู้ได้ยังไง
เขา ต่างชาติเขาจะรู้นะคะแล้วก็
สัญชาตญาณ
ใช่ค่ะเขาจะรู้ว่าตรงไหนได้ตรงไหนเที่ยวได้
แต่ร้านนวดจริงๆมันก็มีใช่ไหมครับผม
ร้านนวดจริงๆก็มี
โอเคทุกอย่างมันผสมผสานกันไปหมดเลยนะ โมเดลธุรกิจมันเป็นยังไงครับเรารับงานมีใครกำหนดไหมว่าเราต้องเข้ากี่โมงออกกี่โมงหรือว่าเราอยากเข้าตอนไหนก็ได้เปอร์เซ็นต์แบ่งกับทางร้านยังไงบ้าง
ร้านที่ทำอิสระในการทำงานแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ร้านก็จะจ่ายค่ารอบหนึ่ง300 บาทต่อหนึ่งรอบ
นี่คือนวด
ใช่ค่ะ
เขาชาร์จลูกค้าเท่าไหร่
1,500ค่ะ เข้าร้าน300มาที่เรา1,200
โอเคก็ร้านก็หักไว้ประมาณ 20%
ค่ะ ก็ส่วนมากก็ ไม่ค่อยนวดนะคะ ก็แค่นิดหน่อย
อืม
นวดประมาณ10 นาที15 นาทีอะไร
อ๋อแล้วก็ไปต่อเลย
ส่วนมากก็เราจะช็อตเราก็จะลงมา เราจะไม่เต็มชั่วโมงอะค่ะ
อ่า แปลว่ายังไงครับผม
แปลว่าเราทำงานแค่แป๊บเดียว
อ่า
และเราก็จะลงมา
แล้วเขาไม่โวยเหรอครับลูกค้า
อ๋อลูกค้าส่วนมากเขาจะรู้ค่ะ เพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าเราจะทำยังไง
ทำให้เขาเสร็จแล้วก็
ใช่ แค่นั้นเลย บางคนก็ไม่ได้ทำทุกอย่าง บางคนก็แค่มือแค่ปากอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าครับรับแขกประมาณวันละเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่บางวันว่าลูกค้าเยอะ บางวันก็1 2 3บางวันก็4 5อะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่บางวัน
เยอะสุดเท่าไหร่
10 กว่า
โห
แต่เราไม่ได้แบบมีเพศสัมพันธ์นะ บางวันเนี่ยทำงาน5 ครั้งเนี่ยอาจจะทำมือ5เลย
อ่าแล้วแต่วัน
ใช่ค่ะ แล้วแต่วัน
แล้วแต่ลูกค้า request เหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่วนมากเราจะเป็นคนเลือกลูกค้าเอง เวลาเราเรียกมา ถ้าเรามองแล้วว่าเอ้ยคนนี้ไม่โอเค เราก็จะไม่เอา เราเลือกเราสามารถเลือกได้
แปลว่าเรามีอิสระมีพลังในการตัดสินใจค่อนข้างเยอะ
เยอะค่ะ 100%เลย ถ้าเราบอกว่าอ๋อคนนี้เราไม่เอานะ
อ๋อ
ก็คือเราไม่เอา เราเลือกได้
แปลว่าเราอยู่ในร้านที่ค่อนข้างเคารพเราในการทำงานตรงนี้
ใช่ค่ะ วันหนึ่งจะตื่น7 โมงเช้าทุกวัน
โหตื่นเช้ามาก
ตื่นเช้าทุกวัน บางวันก็6 โมงออกจากห้องประมาณ7 โมงกว่า แล้วก็ไปใส่บาตรแต่งหน้า ทำงาน
ใส่บาตรทุกวันเลย
ทุกวันค่ะ เข้างานก็หลังใส่บาตรก็ประมาณ7 โมงกว่าก็ทำงานเลยค่ะ
แปลว่าลูกค้ามีตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ค่ะ เพราะลูกค้าบางคนเขาอาจจะไม่นอน
อ่า
เขาก็มาเลย แต่ว่าบางคนก็ตื่นเช้าอะไรเงี้ย
เพราะงั้นคำว่าเที่ยวกลางคืนนี่มันก็ไม่ใช่เลยใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
เที่ยวเช้าก็ได้เที่ยว
เป็นที่นี่จะไม่ใช่
<laughs> เที่ยวทั้งวันเออ
เที่ยวทั้งวันได้ค่ะ
อ่า
ออกก็บางวันก็ทุ่ม2 ทุ่ม
โอ้โหหลายชั่วโมงมากเลยนะ
ชั่วโมง เพราะว่า อยู่ร้านค่อนข้างจะไม่เรื่องกฎระเบียบจะไม่เท่าไหร่ เราสามารถนั่งได้เรื่อยๆ นั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย นั่งดื่มกับเพื่อนได้อะ
ตอนไม่รับแขกที่ร้านเราทำอะไรบ้าง
โทรศัพท์
ไถไปเรื่อยๆ
ไถไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยอะไรเงี้ย
Sex Worker ความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างอะไรคือ skill ที่เราต้องมี
skill ที่ต้องมีเหรอคะ ก็ไม่ส่วนมาก เราต้องรู้ทันเหลี่ยมของลูกค้านะคะ
เอออันนี้อยากรู้เลยเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่า บางครั้งเรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยชอบแอบถอดถุงยางเนี่ยซึ่งเราจะ safety ตัวเองมากคือเรื่องเนี้ยเราจะห้ามพลาด
อืมครับผม
บางคนจะแบบแอบเราต้องดูตลอดว่ามันทำอะไรอะไรเงี้ย
เพราะงั้นมันไม่ได้แบบปล่อยตัวไปตามอารมณ์ได้อะไรมันต้อง
ไม่ได้ค่ะ เราต้อง save ตัวเอง 100%เลยค่ะ
อืมอ่ะเรื่องความปลอดภัย
ใช่
เรื่องการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยพอมันทำวันละหลายๆรอบกับใครบ้างก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันยังเหลือความ enjoy อยู่บ้างไหมครับผม
อ๋อไม่มีค่ะทำเฉยๆ
แล้วเราต้องแสดงเยอะไหม
เยอะค่ะ บางทีลูกค้าก็รู้ว่าเอาไม่ต้องขนาดนั้นอะไร
เอ่อ
เพราะว่าเราทำไปเฉยๆอะค่ะ
เป็นคนเข้าวัดเข้าวา
เช้าเข้าวัดเย็นก็สีเทาส่วนมากถ้าหยุดงานก็คือไปวัดอย่างเดียวจะไม่ค่อยไปไหน
โอเคถามเลยศีลข้อ3คิดยังไงฮะกาเมสุมิจฉาจารา
อ๋อเราทำอาชีพเราไม่มีศีลข้อ3อยู่แล้วค่ะ
เราไปชวนคนอื่นเขามาละเมิดศีลข้อ3หรือเปล่า
เขาก็ละเมิดกับเราไงคะ
คือเราไม่รู้สึกอะไรกับตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เราไม่รู้สึกแล้วค่ะเพราะว่ามัน ไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้สมมุติว่าเราเลื่อมใสในศาสนาพุทธจากการไปวัดแต่เราทำงานสีเทาเนี่ยมันมีความขัดแย้งในใจไหมหรือว่าเราทำให้มันแบบไม่ขัดแย้งกันยังไง
เราปล่อยวางค่ะเราจะไม่คิด <laughs> เราก็ปล่อย
อุเบกขา
เราทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ที่บ้านรู้ไหมครับ
ที่บ้านไม่รู้ค่ะไม่ได้บอกใคร
แล้วเวลากลับบ้านเราคุยบอกเขาว่าอะไรยังไงบ้าง
ก็บอกว่าทำงานเพราะเมื่อก่อนเปิดบาร์ใช่ไหมคะกับแฟนเขาก็คิดว่าเรายังมีธุรกิจเป็นของเราอยู่อะไรเงี้ย
ทุกวันนี้น้องสาวชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ทุกวันนี้น้องสาวเขาแต่งงานแล้วค่ะอยู่ที่ต่างประเทศ
ปลดหนี้เรียบร้อย
ค่ะ
ภูมิใจไหมฮะที่เราช่วยเขาได้เนี่ย
ภูมิใจที่ช่วยน้องสาวภูมิใจที่ช่วยแม่เพราะว่าแม่คือแบบตอนนั้นคือไม่ไหวอ่ะ แม่คือทุกข์ใจมากน้องสาวก็ทำอะไรไม่ได้เราก็สงสารแม่ค่ะก็เลยทำ
สมมุติว่าวันหนึ่ง ที่บ้านรู้ว่าเราเลือกจะทำงานนี้เพื่อช่วยเหลือครอบครัวเนี่ย คิดว่าเขาจะรู้สึกอะไรยังไงบ้าง เคยนึกไหมครับ
ที่บ้าน ไม่ที่บ้านจะไม่รู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่า
ถ้าสมมติวันหนึ่งเขารู้ว่าเขาจะคิดยังไง เราเคยนึกเรื่องนี้ไหมเคยหนักใจไหมครับ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันผ่านมาแล้วไง
โอ้โหเป็นคนอุเบกขามากเลยนะ <laughs> ปล่อยว่า
ไม่เป็นไรค่ะอะไรเงี้ย
เห็นบอกมีแฟน แฟนรู้อยู่แล้วแหละว่าทำงานนี้ใช่ไหม
ไม่บอกหมด
แล้วเขาไม่สงสัยเหรอครับวันๆเราไปทำอะไรยังไงบ้าง
เขาไม่สงสัยอะ บางทีเขาก็สงสัยแต่ว่าไม่ได้บอกเขาหมดอะค่ะเขาไปทำงานอะไรเงี้ย
เป็นคนไทยหรือฝรั่ง
เป็นคนไทยค่ะ
แล้วคนก่อนหน้านั้นเป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่งค่ะ
ทั้งสองคนไม่มีใครรู้เลยแล้วบอกเขาว่าเราทำอะไรตอนนั้น
ก็อยู่ร้านนวดอะค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำอะไร
อ๋อไม่ได้บอกว่าเป็นนวดยังไงอะไรเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็รู้สึกกลัวเขาจับได้
แล้วที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะ
เรื่องอื่นเลย
เรื่องอื่นเลย
แล้วสมมุติว่าเราทำเรื่องเซ็กส์เป็นอาชีพ แล้วตอนเรามีเซ็กส์กับแฟนเนี่ยเราต้อง มันยัง enjoy ได้ไหมหรือว่าเราต้องแสดงเหมือนกับตอนที่เรารับแขกหรือมันเป็นยังไงบ้างครับ
กับแฟนก็โอเคค่ะ enjoy ได้
ถ้ามันต่างกันยังไงครับเรื่องความรู้สึกใช่ไหม
ใช่ค่ะกับแขกเราไม่ได้รู้สึกอะไร
กับแฟนก็คือใช้พอมีความรู้สึกแล้วมันต่างกันไป
ใช่ใช่ค่ะ
เคยมีแขกมาหลงรักเราไหมหรือแบบจีบจริงๆอะไรเงี้ย
มีค่ะมีเยอะมีบ่อยด้วยมีเยอะบางคนจะให้ตังค์เยอะด้วยแต่ว่าไม่เอา
เออทำไมเขาถึงติดใจเรา
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อืม <laughs> เขาพยายามจีบด้วยวิธีอะไรบ้างให้เงิน
ให้เงินซื้อของให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่า ฉันให้ตังค์เธอได้นะเดือนหนึ่ง3-4 หมื่นเธอมาอยู่กับฉันสิอะไรเงี้ยเป็นล้านก็มีแต่ว่าเราไม่ชอบ
เป็นล้านเลย
ใช่บางคนให้เยอะนะแต่ว่าไม่ชอบคือเราไม่ชอบเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราอยู่กับเขาเราอยู่ไม่ได้ บางคนก็บอกว่าเอาตังค์เขามาก่อนแล้วค่อยก็คือไม่เอา
<laughs> เออ
ไม่ทำเพราะว่าเราหงุดหงิดเราจะหงุดหงิดตัวเราเองเราไม่ทำแบบนั้นอะ
อ่า
เรารู้สึกว่าเราอยู่กับใครได้เราถึงจะอยู่
แปลว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องเงินเป็นหลักเป็นเรื่องความสุข ความพึงพอใจ
น่าค่ะความพึง
คือเรื่องเงินมันก็มีผลอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันมีเรื่องอื่นด้วย
ใช่ ใช่บางคนให้ตังค์เยอะแต่เราไม่อยากอยู่ด้วยเราก็ไม่อยากไปอะค่ะแต่บางคนให้ตังค์ไม่เยอะเท่าไหร่แต่เราอยู่ด้วยได้แล้วก็โอเค
อืม แปลว่าเรื่องเซ็กส์นี่ตอนนี้คืองานล้วนๆเลย
มากค่ะล้วนๆเลยค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมบางครั้งค่ะกับบางคน
ลูกค้าบางคน
ใช่
ทำไมถึงเหนื่อย
บางคนนี่โอ้โหเป็นชั่วโมงก็ไม่เสร็จ
<laughs> อึดเกิน
บางคนง่ายบางคนแบบจะชอบขึ้นงานทำงานกับ
คือมันมีเป็นแบ่งเป็นประเทศเลยเหรอครับผม
ใช่
ประเทศไหนที่ทำงานง่ายหน่อยครับ
ง่ายสุด
อืม
เรื่องเซ็กนะคะแต่ว่าเรื่องอื่นไม่เขาเสร็จง่ายอะค่ะ
อ๋อรวดเร็วมาก
รวดเร็ว
เราทำงานน้อย
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องอื่นที่ไม่ง่ายนี่ยังไงครับ
กลิ่นตัวแรง
อ๋อเออจะมีปัญหาเรื่องนี้เอางี้ดีกว่าถามว่าเป็นคนต่างชาติกี่เปอร์เซ็นต์คนไทยกี่เปอร์เซ็นต์
ต่างชาติแทบจะ 100% เลยค่ะคนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยมีจะไม่รับเลยที่จำได้มีลูกค้าคนไทยอีกคนหรือ2คนแค่นั้นเลยส่วนมากต่างชาติพอเราคุยราคาจบแล้วก็คือจบค่ะแต่คนไทยจะพูดแบบ ฉันทำนู่นนี่นั่นนะฉันตังเยอะนะฉัน พูดไปเรื่อยโม้อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยชอบค่ะเพราะเราทำงานและเราทำงานให้จบกับลูกค้าต่างชาติเขาจะไม่ค่อยถามอะค่ะถามก็เธออายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดอะไรแค่นั้นจบแต่คนไทยจะพูดแบบก็ส่วนมากที่เจอมาก็เป็นบางทีเราบอกว่าไม่รับคนไทยนะคะบางทีก็โวยวายว่าทำไมมีตังค์เหมือนกันทำไมจะไม่รับอ๋อก็คือไม่รับค่ะขอโทษนะคะอย่างเงี้ย
อืมมีแบบไม่อยากมีเพศสัมพันธ์อยากคุยอย่างเดียวมีบ้างไหม
มีค่ะ
แล้วเรารับไหมฮะงานนั้น
รับค่ะบางคนก็จ่ายในราคาเนี้ยขึ้นไปนั่งคุย1 ชั่วโมงแล้วก็ลงมา
ใช้เราเป็นจิตแพทย์
ได้ไหมก็ได้นะคะ
เออ
ใช่บางคนแบบฉันอยากคุยกับเธอเฉยๆนะอะไรเงี้ยก็จ่ายตังค์ในราคา
แต่งตัวใส่เสื้อผ้าหมดเลยหรือว่า
ใช่ค่ะ
โอเค
บางคนก็ ขึ้นไปเล่นโทรศัพท์แล้วก็ นอนนอนนอน เขาก็เล่นโทรศัพท์ไปครบ1 ชั่วโมงเขาก็ลงมา
เขาต้องการอะไรครับเขาจ่ายเงินเพราะอะไร
เขาต้องการ
เพื่อน
ใช่น่าจะอย่างนั้น
มนุษย์เรานี่เหงา
เหงาส่วนมากลูกค้าต่างชาตินะคะจะเป็นอย่างนั้นบางคนมาไม่ใช่แบบอยากมีแค่เซ็กอย่างเดียวแต่ว่ามาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางคนก็ฉันจ้างเธอไปกินข้าวด้วยได้ไหม3,000 4,000ก็ไม่ไปเพราะว่าไม่ชอบ
เราอยากอยู่ในที่ที่เรา safe
ใช่ค่ะ
ผมฟังแล้วผมยังเห็นใจเขาเลยนะเรารู้สึกยังไงเวลาเห็นเขาแบบจิตใจเขาแบบต้องการอะไรบางอย่างอะ
เราก็เข้าใจว่าเขาเหงาเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศเขาก็ไม่มีใครใช่ไหมล่ะเพราะว่าต่างประเทศไม่เหมือนคนไทย อยู่ใครอยู่มันบางทีลูกค้าที่เราแบบมาหาเราตลอดจะพาไปเที่ยวส่งพาสปอร์ตมาอะไรเงี้ยนี่ก็จะบอกว่าไม่ไปอะไรเงี้ย
มันไม่ได้เป็นแค่ basic ว่ามาเพราะต้องการเซ็กส์อย่างเดียวมันมีมิติอื่นๆทางจิตใจคนด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเคยเจอลูกค้าแบบที่ไม่ปกติไหมครับที่แบบต้องการอะไรที่มันเกินเลยไปมากที่เราเรียกวิตถารอะไรเงี้ยแล้วพยายามบังคับให้เราทำนู่นทำนี่
อ๋อเจอไหมก็ บางคนก็เจอนะคะบางคนก็ไม่ค่อยเจอแต่นี่ถ้าเจอก็จะเป็นแบบลูกค้าบางคนขึ้นไปก็แค่ดมดมเท้าเราแล้วเขาจะทำของเขาเอง เขาแค่อยากได้กลิ่นบางทีก็แค่นั้นเลยค่ะ
เท้าเรายังไม่ได้ล้างอะไรอย่างเงี้ยเลย
ใช่ ฝรั่งส่วนมากจะชอบดมแล้วก็ชักเอง แล้วก็นอนดูเฉยๆไม่ส่วนมากมั้งคะ
ส่วนมากเลยเหรอ ประมาณจำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่ง จะเป็นแบบนั้นเขาชอบแบบนั้นเขาชอบจินตนาการแบบนั้นเขาชอบแค่เขาต้องการแค่กลิ่น
อ่าแล้วเราก็แค่นอนเฉย
เราก็ยืนมองเขาก็ คิดในใจแบบนี้ก็มีเนาะ
ๆเออแต่เราก็โอเคเนาะ
เราก็โอเคเราไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ
เออแล้วเคยมีอะไรที่มันแบบเราไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำไหม
ไม่ค่ะเราไม่อยากทำเราก็ไม่ทำเพราะว่าเราทำงานอยู่ในร้านเราสามารถ
โอเค
พูดได้
อืมอืมอืม
เราถึงเลือกที่จะไม่ออกไปข้างนอก
อีกเรื่องหนึ่งที่คนสงสัยกันเยอะนะฮะก็คือเรื่องของการตรวจโรค แบบทำงานตรงนี้ร้านเขาให้เราตรวจเลือดเป็นประจำไหมหรือเราปกการ save ตัวเองเรื่องถุงยางแล้วมันมีวิธีการ save แบบอื่นไหมแล้วเราตรวจกันบ่อยขนาดไหน
ตรวจ2-3 เดือนจะตรวจครั้งเลยค่ะ
อ่าครับผม
ตรวจทุกอย่างโรคทางเพศสัมพันธ์ตรวจทุกอย่างเลย
HIV HPV มีอะไรอีก
ซิฟิลิส
อ่าครับผม
ก็จะตรวจ
โอเคก็คือ ตรวจกันเองออกเองหรือว่ามีร้านเขาตรวจให้หรืออะไรฮะ
เราจะไปที่ศูนย์สวิง
โอเค
เขาจะตรวจให้ฟรี
เป็นองค์กรที่ดูแล Sex Worker มานานมากเนาะ
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนี่ก็ถือเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แต่เราน่าจะเห็น เอาใช้คำว่าหำแล้ว <laughs> เห็นหำคนมานานาชาติเต็มไปหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราอยากคุยกันต่อเพราะว่าเราไม่สามารถไปคุยกับคนอื่นได้เลยเพราะเขาคงไม่ได้เห็นมาแบบรอบโลกอะไรขนาดนั้นความแตกต่างของอวัยวะเพศชายที่เราเห็นจากชาติต่างๆเนี่ยในเรื่องขนาดอยากรู้แรงหน่อยสมมติเล็กสุดเอาไปทวีปแล้วกันนะเราไม่บอกเป็นประเทศเดี๋ยวเขาจะโกรธกัน
โอเค
คนไทยเรานี่ ดูหนังเราก็มักจะคิดว่าเราเล็กกว่าชาวบ้านเยอะมากมันจริงใช่ไหมฮะ
อ๋อน่าจะจริง
แย่จังเลยเว้ยไปเอ้ย อ่ะสมมุติว่าคนแอฟริกันอเมริกันอยู่ตรงเต็ม10นะ
ค่ะ
คนไทยอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ1 2 3
อ่ะให้ก่อนนิดนึงอ่ะ
บอกว่าคน จะเล็กสุดเท่าที่เราเห็น
ใช่ค่ะ
อเมริกากับยุโรปอ่ะเป็นยังไงใกล้ๆเคียงๆกันไหม
อเมริกากับยุโรปมันใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าจะใหญ่สุดน่าจะเป็นผิวสี
แอฟริกันอเมริกันคนแอฟริกา มันขนาดไหนครับเอาแขน
โอ้บางคนขวดน้ำบางคนนี่ขวดน้ำเลยนะใหญ่ยาวแข็งโป๊ะอะไรเงี้ย
แล้ว ในหนังโป๊เขาชอบทำเหมือนว่านี่เป็นเรื่องดีคนทำงานตรงนี้จริงๆรู้สึกยังไงครับเวลาเจอนั้น
โอ้ไม่เอาค่ะบางทีก็ บางทีผิวสีเขาจะรู้ตัวเขาจะพกถุงยางมาเอง
ไซส์ใหญ่มาก
ใช่ค่ะและสองถ้าเราบอกว่าไม่ได้นะมันใหญ่ไปเขาก็จะให้เราทำมือเฉยๆเขาจะรู้ว่าเขาใหญ่จริงๆ
เขาเจียมตัว
ใช่ใช่เขาเราจะบอกเขาว่าอันนี้เราให้เราไม่ได้นะไม่ได้จริงๆเขาก็จะโอเคนะคะ
เออ เคยมีลูกค้าที่แบบโวยวายไหมเอ้ยจ่ายตังค์ไปแล้วทำไมไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่ค่ะเขาจะรู้ตัวเขาว่าเขาเนี่ยใหญ่จริงๆสำหรับผู้หญิงเอเชียก็ถ้าส่วนมากนะคะเอเชียจะค่อนข้างจะเล็ก
อืม
แล้วก็มีขนเยอะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกอาหรับนี่จะสะอาดมากฝรั่งเนี่ย จะขาวอมชมพูเลยนะคะก็เลยดูสะอาดเวลาเขาขาวใช่ไหมคนไทยนี่ก็จะเป็นท้ายๆหน่อย
อืม เพราะอะไร
คนไทยนี่จะเป็นคนที่แบบขนเยอะไม่ค่อยทำความสะอาดกลิ่นแรงด้วย
คือเรื่องขนเนี่ยเหมือนคนไทยก็ไม่เคยคิดอะไรมากกันเพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องสุขอนามัยอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับผม
เกี่ยวนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเปิดมานี่กลิ่นจะแรงเลยนะบางคนอยากให้เขาแบบ เล็มๆมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อแปลว่ายิ่งขนยาวกลิ่นยิ่งแรงเหรอฮะ
รักค่ะแรงมากมันน่าจะเหงื่อแล้วมันน่าจะอับอะค่ะ
แต่ปกติเราเจอยังไงเราก็รับลูกค้าหมดใช่ไหมครับ
เราก็รับค่ะเพราะว่าเราจะต้องอาบน้ำกับเขาถ้าเราดูแล้วว่าไอ้คนนี้ไม่โอเคเราจะเป็นคนอาบน้ำให้เอง
อ๋อจับอาบน้ำก่อนเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
จับล้างหมดเลย จัดการหมดเลย
เหมือนคุณแม่เลยป่ะ
ใช่แบบนั้นเลยค่ะเราต้องมั่นใจว่าเนี่ยสะอาดแล้วนะอะไรเงี้ย
คือทำงานตรงนี้ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะมันต้องรักษาความสะอาด
ใช่ค่ะ
โอเค แล้ว ทำไมคนไทยถึงไม่ค่อยชอบเล็มขนกันเคย สงสัยบ้างไหมเคยคุยอะไรกับเขาบ้างไหม
เขาบอกว่า ไม่จำเป็นไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
แล้วในมุมมองต่างประเทศทำไมเขาถึงเล็มกัน
ต่างประเทศเขาบอกว่ามันแลดูสะอาดดีบางคนนี่แว็กเลยนะคะสะอาดมาก
แต่ก็พูดโดยรวมได้ว่า คนประเทศอื่นมักจะดูแลตัวเองดีกว่าคนไทย
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องขนเนี่ยครับตอนที่เรานวดตอนที่เราต้องใช้ปากอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลต่อความรู้สึกเราบ้างไหมว่าแบบว่า ถ้าไม่มีมันจะดึงดูดกว่าหรือถ้ามีมันเป็นยังไงครับผม
ถ้าไม่มีน่าจะดึงดูดกว่านะคะเพราะว่ามันเวลามันมีแล้วมันก้มไปแล้วมันมีกลิ่นนะคะต่อให้เราล้างมันก็มีกลิ่น
อืม
กลิ่นตุ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องความรู้สึกของอีกฝั่งด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
ซึ่ง หลายคนจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมสนใจเรื่องน้องชายนานาชาติขนาดนี้นะครับที่มาก็คือสปอนเซอร์ของเรานะครับผมเป็นแบรนด์ที่ตอนแรกติดต่อมายังช่อง TUEN เนี่ยเราก็แอบ เขินๆนิดนึงนะครับว่าจะไปกันได้ไหมแต่ว่าหลังจากคุยเนี่ยเขาต้องการพูดประเด็นเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยแบรนด์นี้นะครับเรื่องของอนามัยในร่มผ้าของผู้ชายนะครับแบรนด์นี้ชื่อว่า KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายนะครับ <laughs> ออกแบบมาเพื่อการนี้อย่างแรกนะครับมันมีนวัตกรรม Safe Tech นะครับซึ่งทำให้ใบมีดเนี่ยมันซ่อนอยู่ด้านในแล้วเป็นใบมีดเซรามิกนะครับโกนยังไงก็ไม่บาดนะครับไม่เป็นแผลแล้วก็ปกติถ้าเราโกนด้วยมีดโกนเนี่ยมันจะอาจจะเป็นตอขนที่ขึ้นมาอาจจะแข็งแต่นี้ออกแบบมาให้โกนแล้ว smooth มากๆนะครับผมตอนนี้มีหลายสีด้วยกันอันนี้เป็นสีดำแต่จะมีสีครีมสีฟ้าอะไรให้เลือกกันด้วย ซึ่งมันใช้เล็มขนได้ทุกชนิดนะครับจะเป็นขนแขนเป็นเล็มหนวดนะครับหรือว่าเล็มขนหมาที่บ้านก็ทำได้เช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนว่าเงาะนี่เส้นอาจจะใหญ่กว่าขนคนหน่อยนะครับก็จะยากกว่านิดนึงแล้วนอกจากนั้นนะครับเครื่องเล็มขน KAÏ Grooming เนี่ยกันน้ำได้นะครับเก็บไว้ในห้องน้ำได้เลยแล้วเวลาล้างก็คือเอาไปล้างกับน้ำได้เลยสบายๆยังไงก็ไม่พังครับและนอกจาก KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนนะครับผมของแบรนด์นี้เนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งที่ชื่อว่า KAÏ Cleanser นะครับ <laughs> ผมชอบคำขวัญเขามาก Your balls will thank you infinitely คือไข่ของคุณจะขอบคุณคุณอย่างไม่รู้จบอย่างล้นหลามนะครับในการใช้อันนี้เพราะนี่คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะครับที่ออกแบบมาเพื่อน้องชายโดยเฉพาะอันนี้เป็นกลิ่น relaxing warm นะครับส่วนอันนี้เป็นกลิ่น refreshing cool ครับอันนี้แบบอุ่นๆอีกอันหนึ่งแบบเย็นๆแล้วก็ตัวน้ำหอมเนี่ยเขาสั่งนำเข้ามาจากฝรั่งเศสเลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้กลิ่นก็ดีมากๆอันนี้มอบให้ทางพี่นิชาไว้ด้วยครับผมลองดมดูไหมครับกลิ่นเป็นอย่างไรบ้างชอบอันไหนอยากรู้
หอมทั้งสองอย่างเลยค่ะ
<laughs>
หอมมาก
เอาไปใช้กับลูกค้านะครับ
<laughs> ได้
ล้างโดยเฉพาะเลย KAÏ Grooming นะครับ2 product คือตัวเครื่องเล็มขนแล้วก็ product ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดน้องชาย KAÏ Cleanser ครับ พอพี่นิชาเห็นเนี่ยอยากพูดในฐานะคนที่ทำงานตรงนี้ยังไงบ้างว่าจริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องเนี้ย
อยากพูดค่ะ เพราะว่ามันสำคัญ บางครั้งก็มันยาวเกินไปมันรกรุงรัง เล็มให้หน่อยก็ดีค่ะ
อ่ะ เรื่องหำประมาณนี้นะครับกลับมาเรื่องชีวิตต่ออีกนิดนึงนะฮะ พี่นิชาคิดว่าจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ครับในวงการนี้
ก็ ยังไม่คิดว่าอยู่อีกนานแค่ไหนก็ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
เราโอเคกับตรงนี้
ใช่ ตอนนี้ยังโอเคกับตรงนี้ค่ะ
อาชีพนี้มี retire ไหมคนอื่นๆที่เราเห็นกันเขาเกษียณกันตอนอายุเท่าไหร่หรือว่าเขาก็ทำไปเรื่อยๆ
เขาก็ทำไปเรื่อยๆ ที่เห็นในที่พัทยานะคะ บางคนก็อายุเยอะแล้วก็ยังทำ
แล้วน้องสาวเราไหวไหมเอาจริงๆของเราเองเนี่ย
เราก็กินยาตลอดนะคะ ยากระชับอะไรเงี้ย เราก็จะ
เอามันมียากระชับด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันได้ผลจริงเหรอฮะ
ผลจริงนะคะ
มันไปกระตุ้นอะไรครับทำไมมันกระชับขึ้นได้
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เป็นยา
<laughs>
มันเป็นยาสำหรับผู้หญิง
โอเคก็คือต้องดูแลเครื่องมือในการทำงานไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ขอโทษถ้าทำให้เป็นการ โกรธหรืออะไรนะครับแต่ว่าอยากทราบจริงๆว่า คำว่ากะหรี่เนี่ยคิดยังไงกับคำนี้รู้สึกอะไรกับมันไหมหรือว่าสมมติว่ามีคนเรียกเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง
<laughs> เราไม่รู้สึกอะไร
แล้วฮะ
สำหรับเรานะคะกับเพื่อนร่วมงานกันเพื่อนร่วมงานก็จะขำเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำงาน เราก็ไม่ได้สนใจแต่ถ้าเป็นแบบที่อื่นเขาอาจจะแบบว่าอุ้ยคำนี้เขาไม่ชอบนะรุนแรงแต่สำหรับเราเราปกติทุกอย่าง
อ่า ขำๆได้
ขำได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเรียก Sex Worker หรือเรียกกะหรี่นี่ รู้สึกเหมือนกันเลยเหรอครับผม
ค่ะ
แล้วสำหรับเราเนี่ยที่เขาบอกว่าศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงอ่ะ เราสำหรับเราเรายึดถือตรงไหนเป็นหลัก
ศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงเหรอเราทำงานเราจะไม่ยึดอะไรแล้วค่ะเพราะว่าเราหาเงินได้ใช้เองได้เราอยากได้เราก็ไม่ต้องไปยืมคนอื่นนะคะ
คือการได้ดูแลตัวเองและครอบครัว
ใช่ค่ะเราไม่มีปัญหาเรื่องเงินเราไม่เคยยืมตังค์ใครอะไรเงี้ยเราจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย
จริงๆก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
ใช่ตรงกันข้ามบางทีเพื่อนชอบมายืมตังค์อะไรเงี้ย แทบจะทุกวันติ้งติ้งยืมตังค์
แล้วให้ยืมไหม
ให้เป็นบางคนนะคะถ้าบางคน
ได้คืนไหม
ก็ไม่ได้คืนบางคนก็ยืมตังค์เดี๋ยวเย็นคืนก็ไม่คืนนะคะ
แล้วให้ยืมอีกไหม
ก็ไม่บางทีก็ให้100 200
ติดเครดิตบูโร <laughs> แล้วมีคนคุยกันเยอะในสังคมว่าแบบอยากให้การค้าประเวณีถูกกฎหมายจะได้ควบคุมได้มีสวัสดิการให้พนักงานอย่างที่เราทำอยู่เนี่ยเห็นด้วยไหมครับแล้วมันจะเปลี่ยนอะไรได้เยอะจริงไหมอย่างที่พัทยาเนี่ย
อย่างเราก็เห็นด้วยนะคะว่ามีสวัสดิการทางรัฐให้เราจะได้แบบเข้ากับระบบได้แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ไม่ได้คิดแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าจริงๆถ้าเข้าไปในระบบได้ก็ดีกว่า
ก็ดีกว่า
ยังไงถูกกฎหมายก็น่าจะดีกว่า
น่าจะดีกว่า
แล้วทำงานตรงนี้มาเนี่ยได้อะไรมากที่สุดอะไรคือบทเรียนชีวิตที่เราได้มารู้สึกเรียนรู้อะไรบ้าง
เก็บตังค่ะ เราหามาได้เราต้องเก็บถ้าบางคนไม่เก็บใช้แบบหาง่ายจ่ายง่ายมันก็จะไม่มีตังค์
มีสิ่งที่อยากทำที่สุดไหมบางคนเขามีชีวิตในฝันอยากไปอยู่บ้านน้อยในป่าอะไรเงี้ยเรามีอย่างนั้นในฝันบ้างไหมครับ
ในฝันเราอยากมีตังค์เยอะๆเหมือนเดิมค่ะ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยค่ะ
แล้วตังค์นั้นจะเอาไปทำอะไรฮะ
เราก็ไปใช้ตอนเราแก่
อ๋อโอเคทุกวันนี้ความสุขคืออะไร
ความสุขคือการมีตังค์เยอะๆค่ะ
<laughs> โอเคทุกอย่างชัดเจนมาก
ค่ะ
ยิ่งอยู่ตรงนี้ยิ่งรู้สึกว่าเรื่องความต้องการทางเพศเนี่ยความหงี่เนี่ยเป็นเรื่องโคตรธรรมดา ของมนุษย์เลย
ค่ะ
แล้วทำไมเราต้องแบบ เก็บมันไว้ในที่ลับทำไมเราต้องไม่พูดกันในทีวีหรือว่าต้องหัวเราะคิกคักเวลามีใครพูดขึ้นมาทำไมมันเหมือนมันเป็นเรื่องที่ปกติมากแต่ว่าเราก็พยายามเอามันไว้ในที่ที่ไม่ได้อยู่ในที่แจ้งมากนะคิดว่าทำไมครับ
น่าจะที่สังคมเมืองไทย จะไม่อะไรแบบนั้น
ทุกวันนี้เราก็ยังทำงานตรงนี้แล้วก็ไปวัดได้
ไปวัดได้ค่ะ เทามากตอนเช้าเข้าวัดตอนเย็นเทา
ขาวกับเทาอยู่ด้วยกันนะฮะ
อยู่ด้วยกันได้ค่ะ
โอเค เรื่องแปลกหน้าของเราในวันนี้นะครับขอบคุณ KAÏ Grooming ผู้สนับสนุนนะครับแบรนด์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อดูแลไข่ของชายไทยทุกคนนะครับใช้แล้วน้องชายไร้กลิ่นอับเสริมความมั่นใจครับใช้ได้ทุกวันครับผมและสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเนี่ยนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับแฟนๆชาวเถื่อนทุกท่านสามารถดูรายละเอียดการจับจองที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็ระวังลิงก์ขายของปลอมด้วยนะครับผมมีคนก๊อปกันไปแล้วเรียบร้อยนะฮะและสำหรับรายการอื่นๆนะครับทาง Tuen Channel ไม่ว่าจะเป็นจิมโบรนะครับติดตามกันได้ที่นี่เดี๋ยวอัพกันเรื่อยๆแล้วก็ที่ถ่ายคนถามเข้ามาเถื่อน Travel Bad Bad World เดือนมีนาคมเดือนหน้ากลับมาแน่นอนครับติดตามกันได้ทาง Tuen Channel ครับ